วันนี้เรามีเมนูนะคะ เหมือนเป็นเมนูพื้นบ้านอยุธยา แต่มากินให้สนุกเพราะว่าหน้าตาของเขาเนี่ยเราจะเดาไม่ถูกว่าเป็นเมนูอะไรนี่
ครับ
อย่างที่ออฟหยิบเนี่ยคือเมนูอะไรก็ไม่รู้ ถามเจ้าของดีกว่าคุณจรสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ะ คุณ
ะ
ับ
จรเปิดร้านนี้ขึ้นมา
ครับ
เพราะจากการไปขโมยสูตรจากคุณยายตัวเอง
ครับ ไม่ถ่ายทอด ต่างกันนะครับอันนี้อย่า
อย่าเรียกว่าขโมย
เอาไม่ได้ขโมยเหรอ
ผมเสียครับ คือเป็นคุณยายเป็นคนภาชีอยุธยานะครับ
อ่า
เมนูนี้คือเมนูอะไร
มันคือแกงไก่ฟักทองครับ
แกงไก่
ฮะ
มันมีคือแกงฟักทองเป็นแกงแดงใช่ไหมครับ
ฟักทอง
ใช่
แล้วผมมาชอบกินแบบ แกงไก่กับฟักทองเป็นอาหารประจำที่บ้าน
อ่
ครับ
แต่ว่าทีนี้สูตรคุณยายก็จะเป็นแบบนวลๆสูตรคุณแม่เขาจะเป็นแบบรสจัด
า
ผมก็เลยมารวมกันแล้วก็ทำให้เป็นแบบเหมือนทานง่ายขึ้นไม่ต้องกินกับข้าวครับ เหมือนทานเป็นแบบของ
หรอ
เหมือนเป็นออเดิร์ฟอ่ะ
ทานเล่นนะครับ ใช่เป็นออเดิร์ฟครับ
ออกแบบคลุกคลิกคลุกคลิกนิดๆนะ
เฮ้ย
ใช่ครับ แล้วเราทำ element
แต่เผ็ดนะ
เออมีความเผ็ด
ทั้งหมด มีเผ็ดครับชอบทานเผ็ดครับ
อืม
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 นัวนัว
แต่เข้ากัน
แกงไก่ฟักทอง
ครับ ใช่ครับ
มา
ถึงเครื่อง
จานต่อไป
อีกเมนูหนึ่ง
ต้องบอกว่าเมนูนี้คือเมนูไก่ผัดพริกหยวกครับ
เอ้าเหรอคะ
คือที่มาเนี่ยมันคือคุณยายชอบเสิร์ฟที่บ้านใช่ครับชอบทำไข่กระทะให้ทาน แล้วก็จะมีหน้าหมูสับมีเครื่องผัดแบบนี้ครับแต่ว่ารสชาติมันแบบมันเบาอะครับ
หรอ
แล้วผมก็นั่งคิดผมชอบทานไข่มาก
เออ
ครับ
อะไรที่ทานไข่ดาวแล้วอร่อย ที่ไม่ใช่กะเพราก็เลยได้เมนูนี้ขึ้นมา
อ๋อ
เออ แล้วมันแอบคล้ายไข่กระทะนิดๆเนอะจ๊ะ
ใช่ครับแล้วก็มีความจริงๆเราจะเสิร์ฟคู่กับแบบใบชะพูกรอบอะครับเพื่อแบบ
ค่ะ
ตัด texture ก็คือ
อืม
นี่เหรอคะ
ไม่ต้องกินไข่ ไม่ต้องกินไก่ผัดพริกหยวกกับไข่กับข้าว
อ่าฮะ
ก็กินกับอย่างเงี้ยเป็นกินเล่นไปเลยครับ
เป็นความแบบสมุนไพรด้วยเนอะ
ใช่ครับ อยากให้แบบรู้สึกว่าอาหารไทยมันสามารถสนุกสนานได้เล่นได้อะครับ
อืม
ไม่ต้องเป็นแบบ
เฮ้ยจริง
อืม
จริงจังตลอด
อืมเข้ากัน
อร่อยเนาะ กรอบมากมันมีกลิ่นหอมอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้อะ
อร่อยไหมครับ
เฮ้ย เอานี่ให้ดมกลิ่นถ้าพี่
ไม่ใช่เครื่องพะโล้อะ
เออ มันไม่ได้กลิ่นพะโล้นะ
ปิดตานะ แล้วพี่ดมกลิ่นเฉยๆ พี่ไม่ได้คิดว่าพะโล้นะ
ไข่พะโล้ไทยเนี่ยจะไม่เหมือนจีน
อุ้ยดีอ่ะ
คือเราใช้รากผักชีนะครับน้ำปลาซีอิ๊วดำแล้วก็น้ำปลาบ้านผมทานหวานน้อยก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บเล็กน้อยไม่ได้
อ๋อ
ครับ
ใช้เยอะ
จ้ะ
อืม
จะไม่เหมือนไข่พะโล้ที่เป็นเครื่องเทศนะครับแต่อย่างร้านของเราเนี่ยที่มันกลมกล่อมเพราะว่าคุณยายอ่ะเขาชอบมะพร้าวมากฉะนั้นเนี่ยที่บ้านสมัยก่อนตรงสุขุมวิทตรงนี้ก็จะมีต้นมะพร้าวอยู่ด้วย
อ่าฮะ อ่าฮะ
จนมันตกใส่หัวคนเลยต้องเอาออกนะครับ
เฮ้ย
เกือบครับ ก็คือจริงๆเรื่องจริง ยายจะชอบให้ทานมะพร้าวเมนูนี้ก็เลยเป็นไข่พะโล้ที่เราเอาน้ำมะพร้าวมาตุ๋น
อ๋อ
ซึ่งข้อดีของมันคือมันจะนัวกว่า มันจะสดชื่นกว่า
ใช่ มันกลมกล่อม
แล้วมันสดได้
เออ